เอาเสริมเอามาไปแม่งนะจ้ะม่งแฟนเนาะโอ้ยบือมียะไรเด้อข้ากระยงเค็มแค่แฟนนั่นเนาะมัดมียะไรเด้อมีข้าวกระยาอ้าวโก้มียมึงเก่าละเอาเอาแฟนจ้ะทำไมก้อเอาไม่บ่เออให้จามักษาไปดีๆเด้อไว้นี่แล้วนะให้เขาทนคื่อคอยทนเด้ออุ้ยทนได้นี่ทนได้ ลาแล้วเดอ้อคำแพงแก้มแดงแดงหน่วยแดงแดงองตองจะจะเขื่อพี่น้องหนึ่งสองสามสี่อ้อต,นต,นตน้นอันบริตต้นบริตัดปี้พี่น้องบริตัดปี้ออกปีวังใหญ่เขื่อก็เขื่อวังใหญ่พี่น้องโอ้ิได้ยดี จำนวนเขาใหญ่ออานะเขาสิยังสิมาเขาไมาเก็บสิได้อยู่บ่ดีเพราะว่ากะไม่เท่ากำเแซงกับพ่อหู้แจ๊กกับเขาอยู่น่าจะมาเก็บได้พี่น้องเพราะว่าเขาไปคนเบิงนะ่งเนาะตอนเ้าเขามาอยู่ใหม่ๆตุ๊กในนี้สำนี่พี่น้องพระท่านในยังอยู่พระท่านในมาลายยางพูสบายดีพี่น้องนอกกาตรีสายดีพี่น้องนอ,อฟซีเบิร์ดสูงสุดทุกคนพี่น้องการมือนี้พี่น้องเนาะเปลี่ยนมือสันวันดี้ไปซันซะ เป็นมือใหญ่ห้องคนครือใหญ่ห้องเนาะพี่น้องเนาะเป็นเจไดมาจังไดพี่น้องเนาะกาไปเบิ่งน้ากันพี่น้องว่าสิเป็นเจไดเนาะตอนนี้กาเก็บเครื่องเก็บคองนี่ดิจะว่าสั่งในนี่กืเบิ้ลเลยพี่น้องหอบเอาคล้องเล็กๆนออยจังหอบน้าล้างพี่น้องส่วนคองใหญ่นี่เก็บก้อนพี่น้องเฮ้เฮสบายนีเออมาปปะเดี๋ย โดนแหละอ้ขคือบ่เฮ็ดเพียร์เขียนงานซอยเห็นกันแล้วโมหอดเนี่ยหอดว่าจะเห็นกินหออีพ่อบ่กกินหอดสบายดี F G R เออกินฮอดได้เนาะบ่เห็นโดนนะแซ่บชาหยามได้ก็ว่าบ่ทันแล้วเขาแล้วน้ะว่ามื้อนี้ได้หน่ในร้านบ่แม่นร้านในลูกสาวมาซอยเก็บเครื่องพี่น้องแมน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 ชาวลูกสาวคนล่าสุด

เอาไปแล้วได้รถนึงเอาไปนนี่ยคนในห้องนั่นห้องนี้หน่อยนะไปเซาฉันหนีเลยนี่เมื่อีนห้องก็หนีเลยคนที่ไหวเครื่อกัเต้มคนยูบได้อืนี่อยู่นี่ไมต้องใส่ก้นอื่นเอาขนีอยู่ก็ไ้แล้วเมนข่าที่อแบบนี้ย่ออีแบบสวีดีเขาไม่ไ้นอง ไอ,คอ้อเคนงานเาเยอพี่นออ้องเก๋อได้อ้สีเหลียงอะเ<ช>ดียวพอสีเหลียงดอก,กอยากอยากยังเสื่อเอ,เองจะเชื่อ, <laughs> อ,อยังชวกินดอกอยายมาก,กามินเม,ม่อนี้น <laughs> เดี๋ยวกับแสงสีพ,พาไปห้่องหอ่ไปนห้องอัน ห้องที่ว่าอยู่กับบักก้อยนะคำแสงไปทางวงเสาทามวงเพลนบ่อไร่พี่น้องมันเต็มเบิร์ดพี่น้องห้องบ่อไร่นะห้องมีซีเบ็ดหองเขาเห็ดน้อยหนึ่งเนาะมันเต็มเบิร์ดพี่น้องกระบบได้พี่น้องคำแสงกะจำเป็นเนาะหาห้องบ่อได้ก็เลยได้เสาห้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องบ่อได้เด็กประมาณสี่ห้าหลอยเมตรเนาะบ่อเพงกิโลพี่น้องบ่อเพิ่งึ้นช้าสี่ห้าประมาณห้าหกหลอยนี่แหละพี่น้องห้าหกหลอยเมตรเนาะ กะเป็นห้องนิดหน่อยพี hmm ่น้องเดี๋ซี่ผ้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่ามันกระทันหันเด็ดๆกระทันหันเนาะกระทันหันกับแสงสีเผาไปเผาไปอุบลติเหตุฉันจ้าเนาะมีไอเป็นโทรมาถามไอทโทรมาถามว่าด่วนเด้อสามมงสามมงแต่ว่าตอนนี้นะยังห้กระทันหันนะอยู่หนึ่งมงหรือเปล่าอ๋อที่บอกสิบสองเนาะ ชิดสองอยังเวลาอีกสองสองชัง่วโมงก็กลัวพี่น้องเนาะบัวสิท่านหรือบัวพี่น้องก็จะเป็นยังไงกันเป็นเบอร์มงคลเลยเพราะว่าทำแจงสีนั่งรถไปประมาณขึ้นรถประมาณสามโมงเนาะไปลงแถวอุบลลงแถวบ้านพี่ตามันแหละเนี่ยให้พี่ตามันรัดเอาอยู่แถวนั้นเนาะพี่น้องเนาะมื่อนี่เลยพี่น้องเมื่อนี่เลยตอนสามโมงเนาะก็เลยว่าต้องคนดวนล้วนเลยพี่น้องหาห้องบ่ได้ก็จะเป็นตรงเสาห้องอยู่นี่ก่อนสิได้เอาเครื่องใบไบทเนาะ ไปโดนค้นเกลี human, own, so sort of ier, right? the the ้ยงไม่ไหวคำแจ้งคนไม่ไหวแต่หล่อหนึ่งพี่น้องอย่างนี้เนาะนี่เขามันชอนเทือเนาะตัวนี้แหละอีกเทือนึงนายจะเบิร์ตพี่น้องจะสิได้เดินทางเดินผู้เดียวทางเดินทางผู้เดียวพี่น้องน้องรัฐยังกับประเดี๋ยวเนาะน้องรัดอาจจะได้ไปนำรัฐน้องรัดอาจจะไปนำดังเนาะก็เลยได้โทั่าน้องไซด์ไม่มา คนเกลืองซอยเนาะแต่กัแล้วนี่กัสศิภานออ้อ,อ,านองกินเขาก,กินน้ำนาะซื้อของกินมากินเขาสูกระกินเนาะแต่จังยกให,ใหญ่พี่น้องเป็นยังไงแกเมยเป็นอะไรยังอะร่อย,อยอไปส่งน้องมอที่พี่น้องสาวไปคลินิกไปคลินิกให้เนยเหรอเขากินยาเขาซราบไหมเขาบทราบไซหมไปกกไปคลินแบบิกไปแปลว่า เขาว่าเขาบริการเนาะเพราะว่าเข้าวมาว่ไเป็นไอเขาเป็นผู้เผลอไไปอากไปตรวจไปเจาะเลือดสันซะดีข้าวเราไปเจาะเลือดกวนั่งกวนดีมาด้วยเอกันวดี้านไปเออเยนดเบิรตหลานไปไปเขาเดียวเทียนตาลวมตาวิทเนยตัวนี้มั่ง่ได้ตัวอันเน เราอยากทอดนี่โหลดนี่ฮะบบต้องมังก,ก็ได้มิเตอรวัดทอดตัวนี้แล้วก็เาอาเขาโหลดเลยก็ไดสารมั้งแต่ว่าแต่วอ,อดทอนน่าไดนี่มันมอทอดบ่ออกนะดึงขึ้นฮะเออนี่ท่านั้นท่านั้นต้องดึงเส้็พร้อมเออโอ้เก่งเด้อเอาทา้มาทางโดดอีพ่อนีอ่ ได้วะตอนนี hmm. mm ้ hmm. Look, ีจุดอ mm ืมได้เลยน่สุขละเยอสุขกข้างเลแหม่แหมอเาเสริมเอามาไปข้างน้าจ้ะแม่แนเนะโอ้ยบุเมียเด้อเด้อากัยังเแค่แค่นแนเนาะมันเมียเด้อ เมียกระยาอ้าวโวเมียมึงเก่าละเอาเอาแฟนซะทำไมบ่าำไม่บ่เออให้จ้าหักซาไปดีๆเด้อไว้นี่แล้วนายให้เขาทนคื่อคอยทนเด้ออุ้ยทนได้หนิทนได้เหลื่นแต่ยังมันหดแล้วมันก็ตายมันยุดปีนเลยไม่มันทรายตลอดเฮ้ยมาเกลน่าสับทรายนะเราจับมาสูดมากระชาย ถ้ามีเงกับวัชจักพี่เตวัชจักเตวัชจักพี่น้องไม่นี่เลยเต็มอยู่เต็มข้างในนี่ก็เต็มข้างนอกก็เต็มอันนี้ก็นั่งช่วงขึ้นอันนี้หลอมที่สองเราพี่น้องเราสิแดงสิพาไปเบิ่งห้องห้องเขาเลยเนาะไม่กนไปเบิ่งกันบอกได้บอก่ห้องไดนี่ห้องไกลๆแล้วเดี๋ยไปเบิ่องบอกแล้วเนาะ ห้องเกา่าสุดท้ายก็ได้ห้องเกา่เ<อ>าน้องแดด<อ>เนาะเอาพรมแดนเวกได้ห้องกับเชียวเพิงน,นะฮะห้องตัวนั้นเนาะมันกว้างแล้วก็มันมีห้องหับแขกนั่งว่าสบายพีตามเนาะบอพราะว่าพีตามก็ว่าแขกคนมากนะสิสลิงมาลินบอโดนดอกพี่น้องประมาณถ้ถาถ่ายเดือนนี้ก็ยังพยานว่าสุได้ มีหอรับแขกห้องนอนอย่างต่างหากนะมันแยกสองห้องเนาะก็เลยว่าสิไปเอาห้องนั่นมาทูเท้าแล้วไปเบิ่งเลยเพราว่าเขาจองจองเนาะแต่ว่ายังบ่ทันอยู่ลราเขาจองก่อนก็เลยว่ามันจาเป็นทระท่านหันพี่น้องก็เลยว่าเออเอาเอาตัวนี้แล้วว้ก่อนเพราะว่าอย่างบ่ท่านดีครับแจ้งสิออกจังหน่อยชินั่งรถจังหน่อยพี่น้องประมาณสามโมงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ตอนนี้ก็ทีนงโแล้วพีนองยังบาณในปลสยยังนเครื่องมาเหลีวอยู่นี่หอนแล้วพี่น้องอยู่ไก่หองอีกฉากแล้วไก่อีกากเงินสากเงินสากเงินจื๊อจื๊อจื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 ๊อจื๊อจือจื๊อจ้๊อจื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 ๊อจออออืออออาอเด้อ อยู่แล้วไปได้ไปรับกลับมาชินเขาจำลั่งสิต่ำคตรโได้ไแต่แบนี้ อะไรพี <premises. S 2> ่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งห้องมายำกันเนาะวัดจะได้จะเบิ้งแต่บอนเปิดนี่นะพี่น้องเลยนี่เบิ้งแต่บอนเปิดนี่ก็พาะได้วบ่ต้องเบิ้งยังงลายพี่น้องรถคำแซงนี่จกเอานี่มันมีมันมีลูกตุ้มนิดหน่อยดีนี่ลูกตุ้มนี่มันหักบ่มีเงินเปลี่ยนพี่น้องวอาสันช้าเนาะวอาสันช้านี่ก็ดึงนี่ดึงลูกตุ้มนี่หน่อยนี่มันก็ออกมันสบายรถคำแซงอะมันสบายอยู่แหละ นรถกำแซงนี่รุ่นเปิดล่างรถไพ่มีคือรถกำแซงเปิดล่างมันก็ะเทยตัวนี่หองพี่น้องออกมาจากประมาณหาหกสิบเมตรเนาะอ่ามาหอดหองพี่น้องดี่ดีหอเป็นหองนิดหน่อยหรอกแต่ว่าดูไปก่อนพี่น้องเนาะเป็นนี่กระแซงคนมาไว้แ้วของอยานเนาะรถหนึ่งพี่น้องนี่ เขาซาดนะว่าจะเอาคืนให้พี่ตามบ่โหว่าจะเอาคืนไหนลาตดดนตะใดนักขาเบิึงมีแลายห้องเนาะเขาก็มีเตียงให้พี่น้องสานีทเลยพี่น้องมีห้องแล้วก็มีห้องหนามติดนี่การย่างพระท่านสะดวกก็ได้รองหนามพื้นไผ่กันเนาะเดี๋ยวอยู่ไปก่อนเนาะสรสางกำแซงมาแต่พุนเนาะแซงไปหาเงินก่อนพี่น้องหาาข้ามก็ได้มาจุ่มันเกียร์มาใส่เนาะใส่ไปนั่นนี่เลยพี่น้องใส่ไป,ปวั่นเนาะ นี่ยังลายดอกครับนี่ก็ของใหม่จ้ะเดี๋ยวมากันยังสิปัดกวดทูอีกคักแน่พี่น้องนักใสน้องราดเป็นเฮ็ดให้ละเอียดเนาะให้มันเบิงสะอาดสาดนะพี่น้องน่อนกเป็นตะยูมันกเฮ็ดเป็นตะยูมันกเป็นตะยูเนาะพี่น้องน้อยก็น้อยงามสั่นซะยสะอาดป่ะคบ่ซักซาเด้เวลาเฮาบ่ได้ทาเด้น้ำบ่ได้ทาป้าเวลาบ่ได้ทาน้ำเอาเอา นำบริษทาป้าวิลาบริษัท้าโค่นพี่น้องนี่แาวการเงินอีก่น้องนี่ของเบอร์เบอร์สามอาจือ้ออาจือ้ออยู่แล้วน,น,นี่ ยัมาเบิ่งว่าห้องมันสีเรียสเท่าไหร่ร่างหลังจากที่เราเก็บเครื่องไหวก็ที่เรียบร้อยแล้วมันสีเรียสพื้นที่ให้อยู่ไร้ปันได้พี่น้ะรอบบังคีบนะอือรอบบังคีบน้องลาดคนละเป็นยังสีเฮ็ดยังจะแจ้งให้มันให้มันอันนี้กคีบน้องลาดแล้วนี่เออสีพายกับทาเบิ่งกันอะไรแบบนี้าองทาบังร่อนๆดูแล้วพี่น้องเพราะว่ากองจัดแจ้งให้มันให้มันให้มัน ให้พื้นที่มันไถลลายไหนะมันเลือล่อนลลายไหนะพี่น้องเนาะจะได้เห็ดจะได้ก็ได้เรื่องการว่านไว้ใจน้องรัดลายเหมียนบได้พ่อมือมือที่ชองมากโค <c oughs> โก้เก้าอีกเอ๋อน่ารักเปรี้ยวแบบอันนี้ก็สิีไฮเข้านำเนพี่ยสิพร้อมันลายกู อ่ะปนุญาตเมียนเคฉลิมคลอง,องพี่น้องเดี๋ยวสิสิภาพที่น้องไปย่องตัวรถเลยเนาะเดี๋ยวจะหน่อยจะกลับไปเพื่อนกลับไปเ,เพ,พื่อนแหละจังสิภาพน้องใช้แวะผ้าไหเแ่าไปนั่งกินตําอยู่หันเท่าไก่ๆนี่แหละแล้วก็บสีภาพหนาอบในเนาะแล้วก็อาบเลยบ่อยกับเช่าเครื่องเพื่อนน้ำมาเลยแล้วก็ย้ายมันอยู่เลยอ่ะ,อะเออตัวน,นั้น ขับแซงว่าไว้ยรุ่งอะไรต้องไปประมาณน่ะประมาณนั้นสิเนองยังอยู่ในที่พี่น้องคอมเมนต์คมเมนต์เราแล้วเรือยนี่นี่รถกันแซงอัดได้อีกพี่น้องทางล่างอัดได้อีกมีว่ารถไฟอัดได้คือรถกันแซงรถกันแซงอัดได้เปิดได้อัดไดถเนาะนี่ใช่อีกนี่ขาดอะไรเนาะ รถกัำแซงคักเลยคนเครื่องก็ได้พี่น้องขี่ก็ได้โอ้ากูขึ้นยอดเลยเร็วคอยได้เห็ดกาแฟนคอยไว้ปีน่ะนะคอยหักบุดทัวใจแฟนแฟนแฟนฉันมีอันเดียวนะในนี้ไม่มีแฟนนะแฟนมันตายนะอยู่นี่นี่นะอยู่นี่นี่แฟนตายแล้วนะมีเลออันเดียวนะ เออยังเหลืออเดียวนันน่นแหละฮัลเล่อเดียวโครโลนั่นแหละยืดโน่นด่วนนี่ฮัลเล่อไม่เห็นน่ะนี่ไม่ใช่หรอแฟนจ้ะใช่แฟนจ้ะอยู่หอมโอ้สุกสอนแฟนไเลยจะอยู่ตรงกันจะคือกันเด้อจะไปบ,บ,บ,บอกบ,บอแฟนเราบอกมี่ไฟบอกอันนั้น บอกใครว่ามองไม่เหนอยู่นรงกันคือกันอย่าจีบหาหายจะด่ากันก็ชิตี่จันลระก่อนมันบริคอยหูยังดอกทามยังกระสายอย่าเริ่มพี่น้องห้องบ่ร์หกซีบ่าวที่รัเทียบพวาก็มาหาเมียตัวเองไปมีปานยังมาเจอได้หน่อยห้องเบอร์หกเบอร์หกนู้แจกฟอบเช่ยังไปกาสิเป็นคลิป ย่ายเครื่องหรือว่ามาบอกหอมใหม่เลยเนาะไก่กันนี้เลยพี่น้องเนาะประมาณห้าสิบสิบเมตรเนาะไก่เนาะแต่มันกระทันหันโคตรซนซะแาบเผาเนาะทำแซงกันเลยว่ามาอยู่นี่ก่อนเนาะอ่นว่าพอไปพอมามีเงินมี้ข้ามในเดือนหนักยังเริ่มย่ายไม่อีพี่น้องเนาะเพราะว่าอยากได้ห้อมยังง่ายกว่านี้เพื่อการเซตบอกระบายถ้ามีห้องวางนโทษบอกเนี่ยว่าอยากได้หองเก่าตนนั้นได้ดีใจว่าสิได้เนาะ พราะว่าห้องกันห้องกันว่างพี่น้องแต่ว่าเขาถือเขาจองไว้แล้วนะคนละคนนี่ก็จะถือใจรองห้องเก่าเองเนาะมันหลายคนโดเดิสีเพลทุกภาคเนาะห้องเก่าัเข้าไปมันจิมีห้องอับเค้ห้องอับเค้กแล้วว่าไว้รถแจ็คไก่เนาะมันใ่ญ่พี่น้องใหญ่เลยแล้วก็เขาปีมันจิมีประตูเขาเป็นห้องห้องนอนแต่ก็เลยห้องนอนไปอีกมันจิมีห้องครัวเนาะห้องครัวอีกมีห้องน้ำมี เปิดประตูล้างก็มีล้างบ้านมีเดินบ้านมีกกม่วงมีเดินล้างบ้านมีใหญ่บอนบอนได้ตัวจะเอาผู้สาวไปดีคนล้างบ้านนั่น <c> พ <oughs> ่อให้น้องกันนังเฝ้านาะหองกันแจงพี่นอ้องเอ้ยเบพวงเนี่ยไปพี่นอ้องแสดงความภาคานะูมิเนาะไปเจอกันคลิปนาอีพี่นาเนาะไปกําลังใจในเด้อพี่น้องฝาก <ไป S 1> ก,กันใหญกดแชร์เด้อพี่น้องไปไปกําลังใจให่งความน้ามน่